ในที่สุดฉันก็ได้พักสักที หลังจากที่ทำงานมาอย่างเหน็ดเหนื่อยลงคลิปทุกวันไม่มีหยุดแบบ non-stop ในที่สุดฉันก็ได้มาพักร้อนกับกับใครล่ะคนเดียวมีกูคนเดียวซึ่งผมซื้อรถ อาร์ วี นี่เพื่อที่มาปิกนิกในป่านี่ซึ่งก็บอกเลยว่ามันสวยสุดๆไปเลยทุกคนดูสิผมได้ทำตามความฝันผมได้มาเที่ยวป่าได้มากางเต็นท์แล้วก็มีเบียร์ด้วยคาบบุหรี่ทำเท่กันทำไมกูรู้สึกว่ากูเหงาจังเลยวะเนี่ยชีวิตนี้เดี๋ยวก่อนนะกูต้องเอาเพื่อนมาด้วยจะได้หายเหงาแล้วเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะทำไมตัวกูเตี้ยจังเลยวะเนี่ยนี่กู ตัวเท่าล้อรถหรือไงวะเนี่ยโอเคมีเข้าคาร์ดด้วยชิบหายกูแหละ กูขับคาร์ดไม่เป็นอ่ะแต่ก็ขับไปขับไป ขับเว้ยขับอะไรมาเนี่ย เอาล่ะทุกคนวันนี้ที่กูเรียกทุกคนมาวันนี้ก็เพราะว่าเราจะขับรถไปอีกแคมป์หนึ่งเป้าหมายของเราก็คือไปตั้งแคมป์แคมป์ใหม่เนื่องจากเราทำงานมาหนักวันนี้เราจะต้องพักไป อีกแคมป์หนึ่ง
เออต้องพักผ่อน
ตัวเราเท่าล้อรถอ่ะ
อ้าวได้เวลาแล้ว
อ่านี่ดูบุหรี่โชว์น
เฮ้ยี่
เท่จัด
เฮ้ยมีซิกเรตด้วยเหรอ
โอ้โหแล้วมีทั้งสามท่าให้ดูบุหรี่
ไป
what the fuck
พวกเราขึ้นมา
ไป
ไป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 
ภารกิจของเราในวันนี้คือการขับรถไปอีกแคมป์หนึ่งใครเป็นคนขับ
อืมน่าสนใจดี
เพียงแล้วกัน ไป เอา
เอ้ย
เราว่าเราอาจจะต้องเปลี่ยนคนขับ
แต่ขอลอง test หน่อยว่ามันขับยังไงอ่ะอ๋อโอเคเราต้องไปทางไหนอ่ะ
เลี้ยวขวาขึ้นเนินไปเลย อ้า
เข้าเกียร์สองดีกว่า
เกิดอะไรขึ้น
เฮ้ย
มองไม่เห็นเลย
ยามขี่
ขอปรับ เอฟ โอ วี แป๊บอันนี้คือชะโงกหน้าเหมือนชีวิตจริงอะนะว่าขับรถอยู่หรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ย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 มีหินอะไรไม่รู้ตกลงมาเฮ้ย
เฮ้ย อะไรอะ
หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน
เฮ้ยเราแย่แล้วอ่ะ
ทำไมอ่ะเกิดอะไรขึ้น
เออเบียร์เบียร์หายหนึ่งกระป๋องโอ้ย motion sick เอ้ยเราเติมน้ำมันในนี้เราเติมน้ำมันในเอ้ยเอ้ยเกม bug ผมทะลุรถเอ้าไอ้เหี้ยเอ้า
ไม่มันจะถึงแล้วมันจะถึงแล้วมันจะถึงแล้วถึงแล้ว
อาร์ม อาร์มหันหลังมากูปิวก่อนมึงอีก
<laughs> ทำไมถึงปิว
มาแล้วนี่แหละคือที่ที่เราจะตั้งแคมป์กันในวันนี้โอ้โห
มันกดออกจากรถยังไง
โอ้ย มีงูด้วยเหี้ยงูกัดกู
มันมันมันกดออก
งูงูงู
มีงู
จากรถ
งูงู
กัดกู
ยังไง
กูต้องหายาต้านพิษ
มัน
มันกัดกู
มันกด
กูติดเชื้อ
มันกดออกจากรถยังไงบอกก่อน
ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย
นี่นี่
จ้าโดนรอบสอง
อันนี้คืองูเหรอเนี่ยทำไมหน้าตาเหมือนกิ่งไม้เลยอันนี้คือเราดูกันหมดอ๋อตรงนี้อ้ากูโดนจุกค่ะเราจะไปที่ไหนกันนะ
เอาผมโดน
เราจะไปที่ไหนเหรอเราอาจเราต้องเลี้ยวขวาป่ะเพราะว่าเรามาจากทางซ้ายใช่ไหม
นี่ เราต้องมานี่ตามมาตามมา
นะขอดูแมปหน่อย
ผู้ชำนาญทาง
ปิดก่อน
นี่นี่จุดแคมป์อันต่อไปอยู่นี่เราต้องขับลงไปไหมวะ ไม่ต้องหรอกมั้ง
จอดดีกว่าว่าจอดดีกว่า
เราก็จอดรถไว้ข้างบน
เฮ้ย
มึงรู้จักแบกิวปะปื้ม
วันนี้มาอยู่กับผมแบเกรียมและวันนี้ผมจะเอาอาหารให้กับงูตึกเอาไม่ใช่ไม่ใช่
ที่ทำไมมีแต่งูวะชีวิต
ทำไมงูมันเหมือนแบบ
เหมือนงูปลอม
ซากกิ่งไม้เลยวะ
เฮ้ยพวกต้มเตี้ยมขึ้นรถได้แล้วไม่มีอะไรกูขึ้นรถไม่ได้เอ้าทำไมมันขึ้นได้เลยวะขึ้นได้หรือเปล่า
ขึ้นได้ไหม
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
ไป let's go ด้านบนหน้าเป็นเอ่อแกงแคนยอนเป็นหินซ้อน
เฮ้ย ด้านหน้ามี นั่งขับรถไปด้วยแล้วก็จับพวงมาลัย
นี่ กูทิ้งบุหรี่ใส่มึงเลยนี่โดดไหม
ที่ผมเจอกล่องเบอร์เกอร์ด้วยพี่
เฮ้ยพี่เรามีเครื่องเล่นเกมไหม
ทิ้งแทง
เฮ้ยมันร้อน
คืออะไรอ่ะอันนี้
แล้วก็อะไรเนี่ยอันนี้ scrap scrap
เนื้อพี่ เนื้อหมูเนื้อเบอร์เกอร์พี่
เบียร์เบียร์
เออเอากระดูกหักเฮ้ยอย่ากินเนื้อนี่นะไอ้เหี้ยมันทำให้มึงกระดูกหัก
ถัง มัน
<laughs>
เออ
คือนี่มัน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 ยังไม่
ยังไม่ได้ทำเหรอ
ยังไม่ได้ย่างเหรอ
มันยังไม่ย่างอ๋อย่างได้ที่มันบอกไม่ได้มันคือ pick up
อ๋อโอ้ย
เฮ้ยได้ได้ทำไม
เฮ้ย
เฮ้ยเป็นเบอร์
มันออกมาเป็นเบอร์เกอร์
เฮ้ยแล้ว
เกอร์ว่ะแล้วตื่นเต้นเหี้ยอะไรเนี่ย
แล้วทำไมมันออกมามีขนมปังไอ้เหี้ย
เบอร์เกอร์
ออกมาเป็นเบอร์เกอร์เฉยเลย
ขับไปเลย
ไปต่อนะไปต่อเลย
ไปด้วยความรวดเร็ว มุ่งหน้าสู่
เราลืมเก็บเรา
เขา
เราเราลืมเก็บเตา
อ้าวเบอร์เกอร์ไฟไหล
เฮ้ยฝากคนขับต่อนะครับเมื่อกี้แม่โทรมา
มันหลุด
เราลืมเก็บเตาเราลืมเก็บเตาเอ้ยแล้วคนขับคนขับไม่ได้
คนขับแม่โทร
เออแล้วไฟไฟยังขึ้นอยู่ผมเก็บในรถแล้ว
กูเองกูจะพาพวกมึงไปเอง
โอ้ยโอ้ยเฮีย
ขออภัยครับเมื่อกี้แม่โทรมาแล้วรถกูเป็นอะไรเนี่ยรถติดอะไรเอ่ย
มันไปไม่ได้พอรถยึดต้นไม้ไว้
What the fuck
มาเลยมาเลยมาเลยเฮ้ยระวังนะตกไปชิบหายนะเว้ยมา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 
เพราะว่า แล้วจะเดินจุงรถคืออะไรเฮ้ยรถไม่ใช่หมา
มามามา แล้วเองก็ขับตรงมา
เฮ้ยพี่หมีหมี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมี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 หมาหมาหมี
เออ จอดอยู่จอด
หมีหมีเหี้ยอะไรวะเนี่ยดินน้ำมันสุดๆเลยอ่ะ
จอดจอดได้ วันนึงวันนึง
อ้อมอ้อมหลังอ้อมหลังเดี๋ยวพี่ล่อมันไว้แล้วเองก็ขับ
คนขับรถกระโดดมาช่วยเมื่อกี้นี้
จุกจุกจุก
อ้ามเอาเก้ามมมาอ้ามเอาเก้ามมมา
ไม่มีไม่มี
เร็วเร็วเร็วขึ้นขึ้น
ขับไป
ไม่มี
ขึ้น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 
สะพานวิ่งไปก่อนเร็ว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 
มองไม่เห็นจ้า
โอ้โหข้างหน้าพี่
เอ้ยช้าๆหน่อยช้าๆหน่อย
ค่อยๆไหลไปโอเคเดี๋ยวผมปลดล็อกนะ
เอาเอานะ
เดี๋ยวพี่เขาพอดีไปเลยพี่ตรงมาเลยพี่
ตรงปะ
โอเคปลด
ตรงเลยพี่ตรงยาวๆเลยพี่เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไม่ตกไม่ตก
พี่ทำอะไรผมอะ
professional <laughs>
เฮ้ยเราแม่งสุดยอดว่ะ
ไอ้เกมไม่เห็นยากเลยด่าน
เฮ้ยอันนั้นอะไรอ่ะมีซากของซากของซากของจอดครับจอดจอดอันนี้เสาปักไว้ยาง
รถรถรถเอาไว้ลอย ปักเต็นท์
ยางใหม่เอาไปเก็บที่ไหนได้มั่ง
นี่ไงเมทัลนี่ไงเฮ้ยน้ำมันมีน้ำมันด้วยไอ้เหี้ย
ข้างบนเหรอ เฮ้ยเฮ้ยมันกิ้งบนล้อรถได้ด้วยเหรอเมื่อกี้นี้อะผมว่าเกมมันบั๊กหนักไปหน่อยวะเมื่อกี้ล้อรถผมกดวางปุ๊บแล้วมันจมดินไปเลย
พี่
อ้าวรอรถไปแล้ว <laughs> ทำ
จมจมดินลงไปเลยเมื่อกี้นะ
ยัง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 อยู่นี่
อ้าวแล้วน้ำมันยังไม่ได้ซ่อมน้ำมันยังไม่ได้ซ่อมเอ้ยเอ้ยเราต้องเก็บแรมไว้ก่อน
นี่ ใช่
เก็บแรมไว้ก็ได้เพราะว่าผมว่าอาจจะต้องมีแบบขึ้นนงขึ้นเนิน
มาครับมาครับ
ยึดรถข้างหลังเหรอ
แป๊บนึง ไปเปลี่ยนคนขับแป๊บนึงได้ป่ะแม่โทรมาอีกแล้ว
ได้ ล้อไม่เสียโอเครถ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 สภาพไม่ได้แย่มากอันนี้เราต้องขึ้น
มึงก็ขับดิ พูดอยู่นั่นแหละ
เฮ้ยมันออกไงอะพี่ พี่ว่า
ตกลงใครขับโอ้ยปื้มไอ้เหี้ยเอ้ยมึงเข้าคาร์ดดิ
ขอเป็น พี่พี่ผมว่าพี่
กูไล่มึงออก
เอาแล้วผมออกไง
มึงขับรถไม่เป็น
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ออกมาออกมาออกมา
ผมออกไงอะพี่กดออก
กดกด E กด E
เหี้ยเหมือนเด็กเล่นน่ะเหมือนเด็กขับอะไรน่ะบุนบุนอ่ะ
เชื่อทำไมรถช้าจังเลยวะมันมันมันมีปัญหาอะไรเนี่ยรถอ๋อมันมันโดนดึงไว้ป่ะไปปลด
อ่ะ เย่ เย่ เออเดี๋ยวพี่ไปเองเออมันโดน <laughs> มึงทำทำเพื่ออะไรเนี่ย
โอ้ยเลยปื้มยกไม้เออ
แล้วนะพี่มัน
ปื้ม
ผมวาง
ไอ้เหี้ยแม่งมันจะทำให้แผนไม่สำเร็จนะเนี่ย
ไหน เออ
ไอ้ปื้ม
เออ
มาไหม
ไป
ไปมันไปได้เฉยเลยไปได้เฉยเลย
ไปกับกระดานเลยอ่ะเฮ้ยปื้มดูบอกดูทางมันด้วยดิ
มา นี่โอ้
ไปไปตรงมาตรงมาตรงมา
ไอ้เชี่ยแป๊บหนึ่งนะ โอเค
เฮ้ย
เออเออ
ไอ้เหี้ยเป็นไงครับคุณปื้ม
ลาสบักเก็ตของฉัน
ของ
ตอนนี้คุณเห็นปัญหาไหมครับว่ามันเกิดจากอะไร <laughs> ทำไมรถเราเหมือนในมาดากัสการ์หนึ่งจังเลย
เอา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 เชือกเอาเชือกเอ้ยทำไมใครเอาเชือกไปยึด
แล้วเหลือแต่โค้งแล้วพี่
เฮ้ยเหมือนจะขยับนิดหน่อยขยับซ้ายขวาซ้ายขวาแต่รถมันโดนปักลงไปแล้วอ่ะประเด็นอ่ะ
เดี๋ยวผมจะเอาเชือกดึงเนี่ย
ตรงนี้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 เอาเอามาดึงนี่ดินี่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 
ไหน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 
นี่ ดึงไม้นี่แล้วจากนั้นพี่จะลากไปให้มันยาวขึ้นคุณคิดว่าไง
ได้
เฮ้ยเอ้ย
เอ่อ
ขยับแล้วนิดนึง
ปฏิหารครับช่างเทคนิคปฏิหารจริง
อ้าวมันไม่ได้ปฏิหารย์ผมใช้เทคโนโลยี
รถกูลอยเลยอ่ะ
ดึง ปื้มเก็บเชือกปื้มเก็บเชือก
ไปแล้ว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 
อ้า อ้า
ไอ้ปื้มเก็บเชือก
ช่วยด้วยเอ้ยทำไมมันยากกว่าเดิมอ่ะ
โอ้
โอ้โหมันยังเรียกเป็นรถได้อยู่เลย
งานหยาบแหละไอ้สัตว์
สภาพไม่เหมือนรถ
อ้าวเรื่องนี้ช่างเทคนิคก็ช่วยไม่ได้แล้ววะ
เฮ้ยได้ดินี่มึงดึงเชือกสองอันเว้ยแล้วก็งอมาทางนี้เว้ยเนี่ยแล้ว
ได้เดี๋ยวช่างเทคนิคทำให้
แล้วจากนั้น
อย่าอัพลองดิ
ก็
เออนี่แหละ
อื ม
อุ้ยช่างเทคนิคเราแม่งสุดยอดว่ะ
ได้แล้วเกือบได้แล้วดึงไปข้างหน้าหน่อยมันติดน่าจะติด
ดึงดึงไปข้างหน้าใช่ไหมมันดึงกับอะไรได้บ้างวะ
อันหนึ่งนะตอนนี้มันติดอะไร
มันติดเอ่อ ติดใจ
เออติดใจ
อุ้ยอันนี้มีนี่ด้วย
ลองเราลองลงไปดูข้างล่างไหมล่ะ
เออเออไปไปล็อกรถแล้วใช่ไหม
ล็อกผมดึงเบรกมือละ
เอ้ยพี่ทำไมมีหมุดตรงนี้ด้วยพี่
มันให้ดึงป่ะดึงแล้วหินมันจะแตกแล้วเราจะได้ของป่ะ
ไปนัดขับลงมาไอ้น้อง
พี่นัทมาเลย
ได้เลย
โอเคสกูล้อมีบอกหนึ่งนี่แหล้วมันเดินอยู่ไหนก็ไม่รู้มันไปเมาวะเมาเบียร์ตะกี้ กูว่าแม่งเมาเมาไม่พูดเป็นคนไม่พูดอยู่แล้ว
<laughs> แม่ง
กินเบียร์ไปเท่านั้นแหละไอ้สัส
ยัด
เออเข้าใจอยู่
ให้ให้ลงไปตรงเหมืองเหรอ
ไปเลยเดี๋ยวไป
ใช่ใช่ใช่
ค่อยหย่อนลงไปอยู่
เออดึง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 ไว้เด้อดึงไว้เด้อเราจะมาล่าสมบัติกันในคืนนี้
เดี๋ยว เดินหน้าเลยสุดกำลัง
อี
วัวใช่
เฮ้ย
ได้แค่เนี้ย
ได้ยินเสียงแล้วว่ะ
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวพุ่งไปอีก
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
มันติดก้อนหินอะ
อือ
เที่ยมีแตงโมใครฝั่งแตงโมไว้วะไอ้เปรต
ยืนมา เร็วเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยเอง อ่าฉลองฉลองเราเราเราได้ของดีกลับมาเอากิน
กะเมาคนเดียวเลยอะ
เย
กิ้ นวู้เฮ้ยเดี๋ยวก่อน พี่มีเรื่องจะคุยสองคนนี้นัดกับอาร์มจ้าโป้งกันว่าใครจะได้ตัดคลิป
ได้มาแข่งกันยังไง
น่าจะเป็นผมอ่ะ
เชื่อดิมึงมึงไม่อยากตัดหรอก
ไม่น้องมันตัดตัดอันที่เป็น motion ไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
เพราะว่ามันนาน
อืม
เอาละครับนี่คือการจ้าโป้งเพื่อวัดว่าใครจะได้ตัดต่อคลิปนี้ไป
จ้าเกณฑ์โป๊ะ
ตึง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 โอ้อาร์มหนึ่งคะแน
อ่า
นต่อไป เริ่มยันยิงยาวปะไอ้เหี้ยยันยิงยาวปะกระเป๋าย
อ้าว
ยิงชุบ
ิ งชุบ โอ้
อ่าหนึ่งเท่า
มาดิ
ยังยิงยาวปักกระเป๋ายิง
ยาวปะกระเป๋ายิง
ชุบเอ้ย
อุ้ย
สองหนึ่ง
กูรู้สึกว่ามีลางสังหรณ์ว่ามึงจะได้ตัดคลิปนี้ว่ะเอา
ไม่
ไม่เป็นไร
มาเริ่ม
หรอก
เออ
ชิบหาย
คนตะปกกูแม่งเอาเบียร์มาให้กินอย่างเดียว
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิง ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิง ชุบ
เอา
สองเท่า
สองเท่ามึงดูไอ้เหี้ยคนทำปกเรา
อ้าว ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิง
เอาละครับศึกตัดสินว่าใครจะได้ตัดคลิปนี้
โอเคโอเคยังยิงยาวปากกระเป๋ายิง
Yes เฮ้ย
อ้าวเสมอ
เฮ้ยใจตรงกันนะเนี่ย
เชี่ย
นะครับนี่คือรอบตัดสินอย่างแท้จริง final ผู้ใดที่แพ้คนนั้นจะได้ตัดคลิปนี้โอเคมาเริ่ม
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
ปากกระเป๋ายิง
ชุบ
เสียใจด้วยนะเสียใจด้วยได้เองได้ตัดคลิปนี้
แต่ตัดเดือนหน้านะเดือนนี้ผมงานจบละ
เออรู้แล้ว <laughs> พวกแกมันชั่วจริง
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยแม่งเล่นคืนแม่งเล่นกูคืนไอ้สัตว์เล่นกูคืนเหรอไอ้เหี้ยไอ้เด็กเวร อ้าวช่วยด้วย
พี่รัดหนีเลย
นัดกูขับกลับแม่งนะไอ้สัตว์เล่นเหี้ย นี่คือการทำงานของวิศวกร
คือเราไม่ต้องมีคนฆ่าเราเราเรา เรา
เสียวไหมมึงอยู่ปลายเหวเลยนะพวกจะบอกนะว่าเส้นทางต่อไปไม่จริงนะ
เฮ้ยรีโมทตกรีโมทตก
มีที่ยึดเหรอพี่ข้างบน
เหนื่อยวะแบกพี่ขึ้นไปเลยเนี่ย
มันจะให้เรา
เฮ้ยข้างบนมีที่จอดรถด้วยพี่ที่ซ่อมรถอู่อู่
เชี่ย โอ้ยมันต้องขึ้นมาทางนี้หรอ
แล้วแม่งแบกกูจริง
เนี่ยต้องดึงดึงขึ้นเนินตรงเนี้ย
เอ้ยมาชุบเพื่อนได้ด้วยพี่ตรงนี้
ชุบเพื่อนได้ด้วยเหรองั้นปื้มไปให้ไปให้งูกินสักที
ใช่พี่ <laughs> ผมขาหัก้
โอ
ขาหักโดนงูกัดด้วยติดพิษด้วย
นี่มีรีโมทด้วย
เฮ้ยมีเฮียมีสองรีโมทแย่แล้วไอ้เฮียของเล่นเยอะเกินไปแล้วเดี๋ยวไปแข่งกันเล่นอีก
แล้วยังไงต่อเนี่ยไป
เราต้องเอารถขึ้นมาแต่เราไม่มีไม่มีเหล็กเหล็กยึดป่ะ
นี่ตรงนี้มีเสาเหล็กอีกอันหนึ่งอึ๊บเอ้ยสูงไปอึ๊บ
หักเลย
เอ้ย
<laughs> เห็นเลยกิ่งมากับตาเลยเมื่อกี้นี่ <laughs> กิ่งเป็นลูกขนุนเลยเมื่อกี้นี่
คุณนึกภาพออกอ่ะกินเบียร์กินเบียร์
ผมรู้วิธีฆ่างูแล้วพี่พี่พี่คอยดูนะพี่ผมรู้วิธีฆ่างูแล้ว เดี๋ยวพี่
เอ้ย สุดยอดว่ะมันฉกกูด้วยเนี่ยไอ้สัส เออเออ เสร็จหนึ่ง
กูตาย
ขามาขามาขามาปลอดภัยอู้ ว่าเราเจองานหยาบอ่ะปื้มรอรับพี่เลยดิพี่ว่าได้นะ
พี่โลลงมาผมอุ้มเลย
เออโอเค
น่าจะทำได้
มาหนึ่งสอง มามามา อ้า อ้าขากูปื้มมีเบียร์ป่ะ
ไม่มีแล้วพี่หมดแล้วพี่
เบียร์ไปเบียร์ไป
เอาละครับนี่คือการรับเบียร์
ส่งเบียร์ ไป
เอาเบียร์ไป
เฮ้ยมึงไม่ต้องโยนอะไรให้มันหรอกไอ้เหี้ยมันไม่เคยรับได้อ่ะมันบอกมันจะอุ้มกูอ่ะไอ้เหี้ยขากูหักนี่คือฉากสุดท้ายของคลิปนี้
โอ้โห
ไปเดี๋ยวพร้อมนะเพิ่มเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยรถจะล่วงแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย เฮ้ยช่วยมาหน่อยช่วยมาหน่อยโอ้ย
เฮ้ยชักเทคนิค อืมชักเทคนิคอืม
ช่างเทคนิคกูแลควายอ่ะไป ช่างเทคนิคกูกิ้งช่างเทคนิคกูกิ้งเดี๋ยวกูกำลังวิ่งไปกูกำลังวิ่งไปเดี๋ยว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 ไม่
ตายชักเทคนิคตายชักเทคนิคตาย
ไม่ ช่างเทคนิค
ตอนนี้กูไม่ได้แล้ว
ช่างเทคนิคเอาช่างเทคนิคยังไม่ตาย
ไม่ตายลงน้ำครับเรียกว่ามันยังไม่ถึงเวลายมบาลยังไม่ตามตัว
โอเคเอาล่ะในเกม
แบบ
อาร์ วี ก็ จบไปเพียงเท่านี้แหละ กับทีมมหากาพย์ที่
โอ้
เรามีช่างเทคนิคแล้วก็
สวัสดีครับ
คนดูแผนที่แล้วก็คนขับรถ
เยี่ยม